Hello สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับรายการcCraftedStudio และผมชื่อมิกนะครับ และในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างบ้านรถกันซึ่งเป็นบ้านรถที่มีคนขอกันมานานนานแล้วล่ะก็เพิ่งมาสร้างให้วันนี้แหละนะ <laughs> ก็บ้านรถก็จะเป็นบ้านรถพ่วงนั่นเองนะครับซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นที่ต่อกับรถแบบนี้เลยนะและภายในตัวบ้านก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างจะเรียกว่าพอดีเลยดีกว่านะครับก็จะมีโต๊ะครับเตาเผากล่องอะไรที่นอนอะไรอย่างนี้ครบเลยนะครับก็สามารถเอาไปสร้างในโซเชียลกันได้ซึ่งสร้างง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่อาจจะต้องหาวัตถุดิบไป Nether หน่อยอย่างบล็อกคอร์สอะไรอย่างนี้ด้วยนั่นเองนะ ก็เป็นอะไรที่สร้างง่ายมากตามสไตล์ของผมนะเล็กๆง่ายๆไม่ใหญ่โตมากอะไรอย่างนี้เลยนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ก่อนให้เราเตรียมไอเทมตอนนี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งไอเทมที่ผมใช้ก็จะมีทั้งหมด4ขั้นตอนขั้นตอนที่1 2ก็เป็นขั้นตอนในการสร้างบ้านขั้นตอนที่3และ4จะเป็นขั้นตอนในการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ด้านในนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเตรียมไอเทมเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเริ่มทำกันเลยอันดับแรกเราจะทำล้อกันก่อนนะครับโดยเอาขนแกะสีดำวางตรงนี้นะครับ1บล็อก แบบนี้ อันนี้ก็ห่างกัน3บล็อกนะครับ1 2 3มาบล็อกที่4นี่ตรงกลางห่างกัน3บล็อกนะครับ ต่อไปก็วาง slab ตรงนี้ ต่อกันเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวา ยืดออกมา1บล็อก นี่นะครับด้านขวา1บล็อกด้านซ้ายก็3 1 2 3ก็จะได้แบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นทางเข้าของบ้านนะ หลังจากที่เราได้อย่างนี้แล้วนะครับต่อไปก็วาง slab สีขาวนะครับ slab คอร์สก็วางรอบๆไปเลย นี่อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นทางเข้าของบ้านก็วาง slab ไม้ตรงนี้ไป โอเคต่อไปก็วางไม้สีส้มนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยบันได นี่เดี๋ยวเราทำด้านหน้าก่อนนะครับ ต่อไปก็วางบล็อกคอร์สวางเว้นวางนะครับตรงกลางนี่ไว้ใส่ประตูอันนี้ก็เป็นกระจก นี่อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ด้านบน เว้นตรงมุมนี้ไว้นะครับด้านซ้ายและด้านขวาเพื่อใส่บันได นี่อย่างนี้ สุดท้ายก็ใส่ slab ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับต่อไปด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เหมือนคล้ายๆกันนะครับเพียงแค่ไม่มีประตู นี่ก็วางกับหัว แล้วก็ตามด้วยบล็อกคอร์สวาง เว้น2ช่องนะครับไว้ใส่กระจก นี่อันนี้ก็จะพอดีกับประตูนะครับ ต่อไปก็วางบล็อกคอร์สต่อกันเลยเว้นช่วงด้านซ้ายและด้านขวาไว้นะครับไว้ใส่บันได แล้วก็ตามด้วย slab นี่อย่างนี้นะครับ โอเคต่อไปด้านนี้ ก็วางเป็นบล็อกแล้วก็เว้นไว้1บล็อกนะครับไว้ใส่กระจก แล้วก็วางด้านบน แล้วก็ตามด้วย slab นี่อย่างนี้นะครับ ด้านหน้าก็ทำเหมือนกัน นี่แล้วก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปแล้วก็จะเหลือเพดานแล้วก็ให้เริ่มจากวางบล็อกคอตรงนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้ด้านหลังนะ แล้วก็ยืดออกมา3บล็อก ก็ตรงนี้ อันนี้ก็ตามด้วย slab โอเคก็จะได้ลักษณะนี้นะครับนี่อันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้าอันนี้คือด้านหลังโอเคต่อไปก็วางกระจกแผ่น ที่เว้นไว้นะครับ นี่ก็จะได้อย่างนี้แล้วต่อไปเราก็จะมาเก็บรายละเอียดด้านนอกนิดหน่อยแล้วก็ตกแต่งด้านในก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมไอเทมต่อไปกันเลยนะครับไอเทมต่อไปที่ต้องใช้ก็จะเป็นด้านล่างนี้เลยนะครับให้เตรียมไว้นี่ก็จะเป็นพวกนี้นะ แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยอันดับแรกเราจะเริ่มจากทำด้านหน้าก่อนนะครับก็คือที่พ่วงนั่นเองนะครับ ที่ต่อกับรถ แล้วก็ตามด้วยรั้วประตูอย่างนี้นะครับ ต่อไปด้านหน้าก็ให้วางรั้วตรงนี้สูง4บล็อกนะครับ1 2 3 4แล้วก็ตามด้วยใยแมงมุม นี่อย่างนี้นะครับ เพื่อวางขนแกะแผ่นนั่นเอง เราจะวางสีเขียวนะก็แล้วแต่จะเอาสีอะไรก็ได้และในส่วนของตัวนี้เราจะใช้เป็นบล็อก barrier ก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ถ้าเกิดไปสร้างใน Survival ก็คงต้องใช้ ใยแมงมุมนั่นเองนะ โอเคต่อไปก็วางท็อตด้านในแล้วก็ประตู นี่ อันนี้ก็ทำให้มันดูเหมือนล้อขึ้น นี่แล้วก็จะได้ รถบ้านแล้วนะครับแบบนี้ต่อไปเราก็จะเหลือตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ด้านในก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมไอเทมต่อไปกันเลยนะครับ อุปกรณ์ต่อไปที่ต้องใช้ในการตกแต่งก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับให้เตรียมไว้ซึ่งผมจะตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ2บล็อกนี้เป็นบล็อกหัวนะครับผมเอามาตกแต่งให้มันดูสวยขึ้นนิดหน่อยนะ ก็จะมีคำสั่ง Command เสกหัวแบบนี้ใต้ล่างคลิปนะก็สามารถเอาไปตกแต่งกันได้ นะครับ โอเคอันดับแรกเราก็จะเริ่มจากวางเตียงกันก่อนนะครับเราจะวางตรงนี้ อันนี้ก็เป็น โต๊ะไว้ใส่แจกันแล้วก็ทีวี นี่นอนดูทีวีได้เลยนะ ต่อไปตรงนี้ก็เป็นที่นั่ง กินข้าวนั่นเองนะ แล้วก็ใส่เค้ก นี่ ในส่วนของตรงนี้เราจะทำเป็นที่วางของนะครับก็ผมจะวางไว้2บล็อกตรงนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยพรม บางคนอาจจะถามว่าพี่วางพรมไปทำไมทั้งๆที่มีบล็อกไม้อยู่แล้วก็คือ วางให้มันดูสวยขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดจะเอาขนแกะมาวางเลยก็ได้แต่ว่า วางเป็นแผ่นดีกว่าเพราะว่ามันจะดูมีมิติมากขึ้นนะนี่จะเห็นว่ามันดูนูนขึ้นอ่ะ1บล็อกอย่างนี้นะ1พิกเซลอ่ะ <laughs> เรียกงั้น ก็แล้วแต่นะผมชอบอย่างเงี้ย โอเคต่อไปก็เอาบล็อกข้างบนลงมา อันนี้เราจะทำด้านบนนะครับ ผมลืมบอกไปว่ากล่องมันจะเปิดไม่ได้นะถ้าเกิดข้างบนเป็นบล็อกอย่างนี้เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น slab ไม่ใช่ slab บันไดนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นบันไดคอร์ส สลับด้านนี้นะครับให้มันดูเนียนขึ้น นี่ก็ไม่เห็นมันดูเหมือนเป็นบล็อกนั่นเองนะครับนี่ก็จะเปิดได้ ต่อไปตัวนี้ก็เป็นเตียงตู้เย็นพูดเลยเนี่ยสับไปสับมาเนี่ย อย่างนี้นะครับ ต่อไปตัวนี้ก็ วางรูปภาพ เอารูปนี้ก็ได้ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้านรถนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยล่ะ ก็เป็นอะไรที่สร้างง่ายมากๆเลยถ้าเกิดใครอยากเอาไปสร้างก็ไปสร้างกันได้นะครับใน Survival หรือไปสร้างในเซิร์ฟเวอร์ได้หมดเลยนะครับก็แล้วแต่ก็หวังทุกคนจะชอบกันนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ แล้วก็ในส่วนของคนที่คอมเมนต์กันมาแต่หลังว่าอยากให้สร้างอันนี้สร้างอันนู้นสร้างอันนั้นอย่างบ้านน้ำตกโรงเรียนอะไรเงี้ยผมดูแล้วนะครับที่คอมเมนต์มาแต่ว่าจะได้ดูตอนไหนก็รอลุ้นเอานะครับอย่างบ้านรถนี่ขอกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะแต่เพิ่งมาสร้างให้ปีนี้เนี่ย <laughs> โคตรนานนะก็ขอโทษด้วยนะที่ทำช้าก็เพราะว่าผมไม่ว่างนั่นเองนะก็ค่อยๆทยอยสร้างไปเรื่อยๆแหละก็ต้องเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้า บาย เดี๋ยวผมลืมวาง trapdoor นะครับนี่วาง trapdoor ตรงนี้นะครับ นี่วางตรงนี้ด้วย นี่ โอเค